ชาวเน็ตชี้เป้าหรือจะเป็นคู่นี้ที่จะถูกแฉในวันปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสอง กำลังใกล้เข้ามาทุกที เหล่าชาวเน็ตทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยคู่รักที่สื่อเจ้าดังอย่าง Dispatch จะเปิดเผยในวันแรกของปีใหม่ เป็นประจำทุกปีและระหว่างรอรายงานของ Dispatch ชาวเน็ตได้มีการรวบรวมรายชื่อคนดังที่มีแนวโน้มจะถูกเปิดเผยออกมากันยกใหญ่ ซึ่งก็รวมไปถึงคู่นี้ที่ถูกจับตามองมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นก็คือคู่ของพัคซอจุนและพัคมินยองพระนางจากซีรีส์ยอดฮิต What's Wrong with Secretary Kim นั่นเอง โดยที่ผ่านมาคู่พักพักมักจะถูกชาวเน็ตจับโยงว่าทั้งคู่มักโพสต์ข้อความที่สื่อเป็นเลิฟสตาแกรมอยู่หลายครั้งรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่คล้ายกันโดยบังเอิญอย่างน่าสงสัย อย่างล่าสุดก็โดนอีกแล้ว เมื่อมีแฟนๆสังเกตว่าทั้งคู่มีรองเท้าที่คล้ายกันจนพานให้คิดได้ว่าเป็นรองเท้าคู่รักอีกแล้ว สิ่งนี้ทำให้แฟนๆต่างสงสัยว่านี่เป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือเป็นหลักฐานการออกเดทของคู่พักพักกันแน่ ก่อนหน้านี้ยังพบเห็นนักแสดงทั้งสองสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวแบบเดียวกัน แม้จะปฏิเสธข่าวลือการออกเดท แต่พัคซอจุนและพัคมินยองยังคงทำให้ชาวเน็ตรู้สึกไม่มั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา คู่พักพักตกเป็นอีกคู่ที่แฟนๆคาดเดากันว่าจะเป้าหมายของ Dispatch ในวันปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงหรือเปล่า